โอเค อุ้ย ไม่รอดครับลงไม่ได้ เพราะฉะนั้น ไปเลยครับ ไปที่อื่นเลย ลงไม่ได้แล้วสนามบินนี้ เอา สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับ Captain MUAL สองศูนย์สองเจ็ด วันนี้กัปตันมวลจะพา เอฟ ซี มาชมเครื่องบิน Gripen ของฝูงบิน เจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับ มีลาย แปดสิบแปด ปีกองทัพอากาศ วันนี้เราจะมาฝึก บิน ขึ้นลงในสนามบินสั้นๆกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ จะ ไปลงบนถนนในประเทศ เขมรให้ดู เดี๋ยวมารอชมกันเลยครับ สนามบินแรกที่เราจะวิ่งขึ้นนี่ก็คือ สนามบินหัวหินนะครับ ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีอาวุธนำวิถีที่โหลดไปวันนี้ก็ จะเป็น Iris-T หรือ เอ ไอ เอ็ม สองพัน นะครับ เป็น Short Range Air to Air Missile แล้วก็จะมี Medium Range Air to Air Missile เหมือนกันก็คือ อ่า Meteor นะครับ ที่กองทัพอากาศ จะได้รับมาพร้อมกับ Gripen อี เอฟ ที่จะมาประจำการ ที่ฝูงบิน หนึ่งศูนย์สอง ในอนาคตของเรานะครับ แต่ตอนนี้เรามาดูของปลอมกันก่อนดีกว่า ของปลอมในเกม ไม่ใช่ของจริงนะครับที่ท่านเห็นนี้ สนามบินก็สนามบิน ในเกม เครื่องบินก็เครื่องบินในเกม มีแต่ของจริงก็คือกัปตันมวลนี่แหละครับ บิน เป็นนักบินที่ปลอมๆเหมือนกัน ไม่ใช่นักบินจริงนะครับ มารอรับชมกันเลย วางแผนไว้ว่าจะขึ้นที่หัวหิน ไปลงที่เบส เอเชียน พาร์คที่สมุทรสาครครับ โอ้ สุดยอด เครื่องเขาแรงมากนะ นี่มีการหมุนให้ดูด้วย แล้วก็บินวนสนามบินสักหนึ่ง รอบ ก่อน ก่อนที่จะไปสนามบินต่อไปนะครับ มาบอกว่าขณะนี้เรา take off เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่หัวหิน ทำ maneuver ให้ดูครับ นี่มีการหมุนให้ดูด้วยเป็นไงครับ นักบินเรามีฝีมือขนาดไหน สุดยอดของ นักบินกองทัพอากาศนะครับ เครื่องบินเราก็เจ๋ง นักบินก็แจ๋วนะครับ ไปเจอกันต่อไปคือสนามบินเบสเอเชียนครับ ขณะนี้ Gripen เราก็ได้เดินทางมาถึงสนามบินเบสเอเชียนพาร์คที่ สมุทรสาครแล้วครับ มารอชมกันที่ว่า สนามบินสั้นๆสำหรับเครื่องบินเล็ก Gripen ลงได้ไหม โอ้ยสุดยอด เอาอยู่ไหม เอาอยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ไหม ไม่ ไม่มีปัญหาครับ สามารถลงได้ด้วยความปลอดภัย ลงได้แล้วจะขึ้นได้ไหม มารอชมกันต่อไปเลยครับ สนามบินนี้ดูความยาวของรันเวย์ครับ ไม่ยาวเท่าไหร่นะ มันเหมาะสำหรับ เครื่องบินใบพัดลำเล็กๆนะครับ เป็นสนามบิน ส่วนบุคคลครับ อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร เดี๋ยวมารับชม ในการ เทคออฟ ของ Gripen กันครับ ขอตั้งตัวให้ตรงๆก่อนนะ โห ยายาว <laughs> โอเค มา รับชมกันเลยครับ ว่าจะขึ้นได้หรือไม่ได้ Gripen จากสนามบินเบสเอเชียนพาร์ค โอ้ สบายครับ สุดยอด นี่ขึ้นแล้วหมุนให้ดูด้วย ตามสไตล์กัปตันมวลนะครับ ต้อง show off ก่อนนะ มีอีกหนึ่งสนามบินนะครับ ชื่อสนามบินนครนายก Gripen เราจะลงได้ไหมสนามบินนี้ ความยาวไม่เกิน สามร้อย เมตร มารอลุ้นกันเลยครับ ว่าจะรอดไหม เลี้ยวมาแล้วครับ นักบินแพ้อากาศนิดหน่อยนะ มีเสียงซื่อซาดหน่อยวันนี้ มาลุ้นกันครับว่าจะลงได้หรือไม่ได้ เอาใจช่วยกัปตันกันครับ โอ้โห มีต้นไม้ขวาง เฮ้ย เฮ้ย ระวังเอานอกรันเวย์ ไม่ได้ครับ โอเค อุ้ย ไม่รอดครับ ลงไม่ได้นะ เพราะฉะนั้น ไปเลยครับ ไปที่อื่นเลย ลงไม่ได้แล้วสนามบินนี้ เอาไม่ไหว เอาไม่อยู่ มาดูการ landing สักรอบสิ จะลงได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยกัปตัน กัปตัน ล้อไม่กลาง <laughs> ล้อไม่กลางครับ กัปตันลืมกางล้อหรือเปล่า หรือ Emergency Landing อ๋อ ล้อไม่กาง โอเค โอ้โห ล้อไม่กางก็เอาอยู่ครับ รอดได้เหมือนกันนะ สุดยอด คราวนี้มาดูการ Take Off บ้างครับ ว่าจะสามารถ Take Off ที่สนามบินสั้นๆ จังหวัดนครนายกได้หรือไม่ มารอชมกันเลยครับ อุ้ย เป็นไง อือหือ รอดครับ สุดยอด เครื่องบินเรามีสมรรถนะสูงมาก หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้เปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อและ หลังเมื่อสักครู่นี้ที่ Emergency Landing ครับ นักบินก็ได้นำเครื่องขึ้นจากสนามบินเป็นที่เรียบร้อยครับ มาชม Gripen ลงบนถนนในประเทศเขมรกันดูครับท่านผู้ชม ว่าจะลงได้ไหม ลงได้ไหมครับ ลงได้ไหม รถเป็นไง โอ้โห หลายชามแล้วนะ กัปตัน ชามที่สี่ชนรถครับ ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าสิ่งที่ท่านเห็นนี่คือเกมนะครับ Gripen เราสามารถลงได้เป็นที่เรียบร้อย เสียงปรบมือเกลียวต้องมาครับ สุดยอด
ขอบคุณค่ะ